Daily News Sport Podcast เดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง Chinese Super League ลีกลูกหนังตกสวรรค์ คุณผู้ชมครับในแวดวงฟุตบอลทั่วโลกในเวลานี้นะครับลีกที่มาแรงที่สุด ในแง่ของการทุ่มทุนสร้างนะครับก็คงไม่มีใครเกินซาอุดิโปรลีกนะครับลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบียที่หว่านเม็ดเงินมหาศาลไล่ล่าบรรดาสตาร์ดังไปค้าแข้งในแดนเศรษฐีน้ำมันกันแล้วหลายรายนะครับ ไล่มาตั้งแต่คริสเตียโนโรนัลโดที่เรียกว่าเป็นหัวหอกก็ได้นะครับตามมาด้วยคาริมเบนเซม่าเอ็งโกโลกองเต้เอดูอาร์เมนดี้และอีกหลายๆคนนะครับแล้วก็แถมยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ในเร็วๆนี้ซะด้วยนะครับ การก้าวเข้ามาเรียกว่ามีซีนของลีกลูกหนังซาอุดิอาระเบียในแวดวงลูกหนังโลก ทำให้หลายคนเนี่ยนึกไปถึงอีกหนึ่งลีกในทวีปเอเชียเหมือนกันนะครับที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นที่จับตามองของวงการฟุตบอลโลกนะครับจากการทุ่มเงินดึงตัวดาวดังอย่างคาร์ลอสเตเวสออสการ์ ฮักหรือแม้กระทั่งมารุยานเฟเรนี่ไปค้าแข้งที่นั่นนะครับแต่สุดท้ายพวกเขากลายเป็นเหมือนพลุนะครับที่ถูกจุดสว่างวาบขึ้นมาแล้วก็ดับ หายไปอย่างรวดเร็ว ใช่แล้วครับเรากำลังจะพูดถึง Chinese Super League ครับ ความทะเยอทะยานและเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของวงการฟุตบอลจีนนะครับเกิดขึ้นจากความฝันของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงครับที่ต้องการให้จีน เป็นมหาอำนาจของวงการลูกหนังโลกภายในปีค.ศ. 2050 นะครับ โดยผู้นำแดนมังกรเนี่ยมองว่าฟุตบอลคือหนึ่งในเครื่องมือผลักดันประเทศไปสู่จุดสูงสุดของการเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจโลก นะครับโดยแผนการดังกล่าวมีจุดสตาร์ทตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นมานะครับ ซึ่งเป้าหมายที่ท่านผู้นำจีนวางเอาไว้นะครับ step แรกคือการที่ทีมชาติจีนต้องได้ผ่านเข้าไปเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายตามด้วยการได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน World Cup นะครับแล้วก็ขยับขึ้นไปอยู่ใน 20 อันดับแรกของโลกให้ได้ และสุดท้ายซึ่งเป็น step ที่เป็นความฝันอันสูงสุดนะครับก็คือการคว้าแชมป์โลก ขณะที่แผนการในระยะใกล้กว่านั้นนะครับสีจิ้นผิงต้องการให้ทีมชาติจีนเป็นทีมอันดับหนึ่งของทวีปเอเชียให้ได้ภายในปี 2030 โดยในทางปฏิบัตินะครับรัฐบาลจีนวางแผนที่จะสร้างโรงเรียนลูกหนังนะครับอะคาเดมี่ฟุตบอลใน 50,000 แห่ง ทั่วประเทศภายในเวลา 7 ปี โดยตั้งเป้าที่จะผลิตนักฟุตบอลอย่างน้อย 50 ล้านคนเข้าสู่ตลาดนะครับเพื่อเป็น ทรัพยากรในการพาวงการฟุตบอลจีนก้าวสู่ความสำเร็จในอนาคต ขณะเดียวกันครับลีกสูงสุดอย่าง Chinese Super League ครับก็รับลูกนะครับกับแผนงานของท่านประธานาธิบดีครับ โดยการทุ่มเงินไม่อั้นนะครับ จนกลายเป็นลีกที่จ่ายเงินคว้านักเตะเสริมทัพมากที่สุดในโลกในตลาดนักเตะหน้าหนาวของฤดูกาล 2016-2017 โดยในช่วงตลาดนั้นเนี่ยพวกเขาทุ่มไปถึง 320 ล้านปอนด์นะครับ หนึ่งในนั้นคือการดึงออสการ์ ไปจากเชลซีนะครับดาวเตะทีมชาติบราซิเลียน ไปอยู่กับเซี่ยงไฮ้ SIPG ในเวลานั้นหรือว่าที่ปัจจุบันก็กลายเป็นสโมสรเซี่ยงไฮ้พอร์ต FC นะครับ ขณะที่เรื่องของค่าเหนื่อยนะครับทีมจากไชนีสซูเปอร์ลีกก็ทุ่มไม่อั้นเช่นกันนะครับ โดยออสการ์นั้นฟันไปสัปดาห์ละ 400,000 ปอนด์นะครับขณะที่ฮัก ซึ่งเล่นอยู่ทีมเดียวกันนะครับกับเซี่ยงไฮ้ SIPG นี่ก็รับไป 320,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ที่แพงขึ้นไปกว่านั้นครับก็คือคาร์ลอส เตเวสครับเตเวสเนี่ยรับจาก เซี่ยงไฮ้เซินหัวนะครับสัปดาห์ละ 615,000 ปอนด์ ซึ่งแพงมหาศาลนะครับแต่ว่า นักเตะที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ค่าเหนื่อยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ย ที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของลีกจีนคือเอเซเกล ลาเวซี่นะครับกองหน้าชาวอาร์เจนตินาซึ่งย้ายจากนาโปลีไปอยู่กับเหอเป่ยไชน่าฟอร์จูน โดยลาเวซี่เนี่ยรับค่าเหนื่อยถึงสัปดาห์ละ 798,000 ปอนด์นะครับเกือบ 800,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ สิ่งเหล่านี้ครับทำให้ไชนีสซูเปอร์ลีกกลายเป็นลีกที่ดึงดูดนักเตะจากทั่วโลกนะครับรวมถึงบรรดาเอเย่นครับที่แห่กันเอานักเตะในความดูแลของตัวเองเนี่ยไปเสนอขายทีมในลีกจีน เพราะทุกคนเชื่อว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับฟุตบอลจีนกำลังจะกลายเป็น มหาอำนาจใหม่ของโลกฟุตบอลครับแล้วก็การย้ายไปที่นั่น รวมถึงการเอานักเตะในสังกัดของตัวเองไปเล่นที่นั่นได้เนี่ยมันก็หมายถึงผลตอบแทนที่เป็นเม็ดเงินมหาศาลนะครับ ก็ลองคำนวณกันง่ายๆนะครับอย่างในรายของคาร์ลอส เตเวสเนี่ย ค่าเหนื่อยที่ได้รับจาก เซี่ยงไฮ้เซินหัวเนี่ยก็คือ 615,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์บวกโบนัสนู่นนี่ตีกลมๆนะครับเตเวสเนี่ยได้ค่าเหนื่อยหรือได้รายได้จากการเล่น กับเซี่ยงไฮ้เซินหัวตกสัปดาห์ละ 650,000 ปอนด์นะครับ ซึ่งคำนวณดูแล้วนะครับเท่ากับว่าอดีตดาวยิงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้รายที่นี่ รับเงินเข้ากระเป๋า1ปอนด์นะครับ30กว่าบาททุกๆครั้งที่เข็มวินาทีกระดิก นะครับนั่นหมายความว่า1วินาทีก็รับ1ปอนด์ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างไรก็ตามครับจากจุดเริ่มต้นของแผนงานในฝันนะครับเมื่อปี 2016 มาจนถึงปัจจุบันครับเรา fast forward มาจนถึงปัจจุบัน แผนงานและความฝันของวงการฟุตบอลจีน ปัจจุบันพังทลายลงอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเร็วไม่ต่างจากตอนที่มันเริ่มก่อร่างนั่นนะครับ ปัจจุบันครับระบบฟุตบอลโดยรวมของจีนพังทลายนะครับวิสัยทัศน์ด้านฟุตบอลของประธานาธิบดีสีเจิ้นผิง กลายเป็นเรื่องที่ทำให้เงินหยวนไหลออกจากประเทศอย่างมหาศาลนะครับแทนที่จะเป็นสิ่งที่ดึงดูดเงินจากต่างชาติเข้าสู่ประเทศจีน จากที่เป็นเหมือนเหมืองทองครับที่ทุกคนจ้องจะเข้าไปขุดนะครับแต่ด้วยแผนงานที่เกินตัว แล้วก็ขาดคนที่จะเข้ามาทำให้แผนงานเหล่านั้นเกิดขึ้นได้จริงนะครับทำให้ตอนนี้ วงการฟุตบอลจีนเนี่ยกลายเป็นเหมือนเหมืองร้างไปแล้วนะครับ สนามฟุตบอลหลายแห่งในประเทศถูกทิ้งร้างหรือไม่ก็สร้างไม่เสร็จนะครับ ขณะที่ทีมชาติจีนนะครับก็ยังคงห่างไกลครับกับการได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายของฟุตบอลโลก แถมยังอันดับโลกร่วงลงมาเรื่อยๆนะครับปัจจุบันนี้อยู่ถึงอันดับที่ 78 ของโลก ขณะที่ทีมชาติหญิงครับจากที่เคยเป็นถึงรองแชมป์โลกในปี 1999 นะครับ ปัจจุบันพวกเธอไม่ได้เป็นทีมในอันดับท็อป 10 ของโลกด้วยซ้ำ เช่นเดียวกับไชนีสซูเปอร์ลีกครับซึ่งปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าถดถอยลงไปในทุกๆด้านนะครับ ยกตัวอย่างเช่นกวางโจวเอเวอร์แกรนด์นะครับนี่เป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ของลีกจีนก็ว่าได้ พวกเขาเคยมี big name อย่างมาเชโลลิปปี้ไปคุม เคยมีฟาบิโอคานาวาโรไปค้าแข้งแล้วก็ไปคุมทีมอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ปัจจุบันกวางโจวเอเวอร์แกรนด์มีหนี้สินรุงรังถึง240ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งหนึ่งในที่มาของหนี้สินดังกล่าวก็คือการแผนการโปรเจกต์สร้างสนามเหย้าแห่งใหม่นะครับความจุ 100,000 คน แต่สุดท้ายครับมีปัญหาด้านการเงินครับเนื่องจาก บริษัทที่เป็นสปอนเซอร์หลักก็คือเอเวอร์แกรนด์มีปัญหานะครับจนกระทั่งสนามดังกล่าวเนี่ยสร้างไม่เสร็จ แล้วก็ถูกรัฐบาลจีนยึดที่ไปแล้วนะครับ ขณะที่อีกหลายทีมก็มีปัญหาเรื่องสปอนเซอร์หลักของทีมเช่นกันนะครับและสังเกตได้ว่าหลายๆทีมเนี่ยเปลี่ยนชื่อสโมสรจากที่เราคุ้นเคยกันก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็พอสปอนเซอร์หลักมีปัญหาก็ทำให้การเงินของทีมมีปัญหาไปด้วย ขณะที่นักเตะบางคนนะครับ ในลีกเนี่ย มีข่าวว่าถึงขั้นถูกต้นสังกัดเนี่ยบอกให้เอาชุดแข่งเนี่ยกลับไปซักเองที่บ้านนะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายของสโมสร ขณะที่นักเตะต่างชาติหลายคนก็มีปัญหาถูกยกเลิกสัญญา แล้วก็ไม่ได้รับค่าเหนื่อยนะครับอย่างเช่นในรายของเรนาโต อากุสโตอดีตกองกลางทีมชาติบราซิลเป็นต้นนะครับ ซึ่งเรื่องเหล่านี้ครับผู้เชี่ยวชาญหลายคนวิเคราะห์ว่าวงการฟุตบอลจีนเนี่ยพยายามเบ่งตัวเองให้เติบโตครับโดยขาดปัจจัยพื้นฐานนะครับ ไม่มีองค์กรที่จะเข้ามาจัดการด้านการเงินที่เหมาะสมเพียงพอ โดยพวกเขาคิดว่าตลาดฟุตบอลในประเทศเนี่ยมันจะเติบโตนะครับเพราะว่าพวกเขาเป็นประเทศที่มีสภาพเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งเป็นหนึ่งในชาติมหาอำนาจทางเศรษฐกิจโลกนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้เป็นการการันตีครับว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จในเรื่องของฟุตบอลไปด้วยนะครับ สิ่งที่มันขาดหายไปในวงการฟุตบอลจีนก็คือการวางแผนและการบริหารจัดการที่เหมาะสมนะครับ พวกเขามองเห็นว่าการเซ็นสัญญานักเตะบิ๊กเนมมาสู่ลีกเนี่ยเป็นแนวทางที่ถูกต้องแล้ว แต่นั่นมันเป็นเรื่องของการมองถึงเป้าหมายในปัจจุบันตอนนั้นนะครับมันไม่ได้เป็นการ มุ่งมั่นที่จะสร้างอนาคตแต่อย่างใด นะครับหลายคนนักวิจารณ์หลายคนบอกว่าจีนพยายามใช้เงินครับในการ ซื้อประวัติศาสตร์ที่ชาติยักษ์ใหญ่ในวงการลูกหนังโลกหลายๆชาติใช้เวลาถึง100ถึง150ปีในการสร้างประวัติศาสตร์เหล่านั้นขึ้นมานะครับ แผนงานต่างๆที่จีนผุดขึ้นมาเนี่ยมันยากที่จะเป็นจริงได้นะครับ บางทีไอเดียของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยอาจจะไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่าปัญหามันอาจจะอยู่ที่กุนซือข้างกายครับที่คอยแนะนำท่านประธานาธิบดีในเรื่องของฟุตบอลนะครับ ก็กล่าวโดยสรุปครับ ลีกจีนนั้นมีการวางแผนที่ผิดพลาดขาดความโปร่งใสนะครับ มีปัญหาเรื่องการเงิน อีกทั้งยังบวกกับ วิกฤตการเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด -19 เข้าไปอีกนะครับทำให้วงการฟุตบอลจีนเนี่ยพังครืนลงมาในเวลาอันรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ แล้วจนถึงตอนนี้นี่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าโปรเจกต์ในฝันของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ที่จะเป็นมหาอำนาจของวงการฟุตบอลโลกภายในปี 2050 เนี่ย ยังคงดำเนินอยู่หรือไม่นะครับ แต่ถ้ายังอยู่ครับ ตอนนี้พวกเขาก็เหลือเวลาน้อยลงไปทุกทีแล้วครับในการที่จะทำให้แผนงานนั้นสำเร็จผลนะครับ คำถามก็คือแล้วลีกของซาอุดิอาระเบียนะครับจะเป็น เหมือนลีกจีนไหม คำตอบก็คือมันก็เป็นไปได้ยากนะครับ เพราะวงการฟุตบอล เอาว่าในภูมิภาคตะวันออกกลางโดยรวมก็แล้วกันนะครับ พวกเขามีความแข็งแกร่งในเรื่องพื้นฐานมากกว่านะครับ มีการปูพื้นฐานด้านฟุตบอลที่แน่นหนากว่าที่สำคัญ วงการฟุตบอลตะวันออกกลางเนี่ยเหมือนกับรู้นะครับว่าตัวเองต้องเอาเงินไปลงทุนกับอะไร อย่างไรนะครับ แล้วก็พวกเขามีเงินมีกลยุทธ์ และที่สำคัญคือมีองค์ความรู้ในการบริหารจัดการเรื่องของฟุตบอลที่ดีกว่านะครับ ก็เห็นได้จาก กลุ่มทุน ยักษ์ใหญ่จากหลาย ๆ ชาติในตะวันออกกลางนี่ก็พากันไป เรียกว่าเทคโอเวอร์ทีมใหญ่ในยุโรปหลาย ๆ ทีมมา มากมายนะครับในช่วง 10-20 ปีที่ผ่านมา แต่คำว่าเป็นไปได้ยากเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ดังนั้นบทเรียนจาก Chinese Super League คือสิ่งที่ซาอุดิโปรลีกต้องศึกษา และระวังไม่ให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นซ้ำรอยเดิมนะครับ